โอ
แต่เดี๋ยวผมจะถือขันตามนะครับใครถ่ายหนึ่งลูกก็100นะครับเงินเข้ากฐิน
้
<laughs>
นะคะ สวยมากเลย
ถ่ายรูปได้นะครับพี่น้องระวังรถนิดหนึ่งนะครับ ระวังรถนิดหนึ่ง
ค่ะเต็มเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวเราไปส่องนะคะ โอ้ YouTube ของเรานี่ไม่ธรรมดานะคะ
ท่านรถท่านนะครับถ้าเสร็จแล้วให้ขยับออกได้เลยนะครับจอดด้านในได้นะครับถ้าจอดด้านในได้แล้วก็
เพียบเลยนะคะ
ด้านหน้าห้องประชุมนะครับ
ลุงก็ไปทักทายนะคะลุงก็ทักทาย
ด้าน ใกล้ๆหอพระสูตรนะครับจอดได้เยอะนะครับด้านในเจ้าหน้าที่ช่วยดูให้ด้วยนะครับช่วยดูให้ด้วย
ช่องของเรานี่ไม่ธรรมดานะคะ
ใครถ่ายรูปแล้วก็ รูปละ100นะครับเข้ากองกฐินนะครับนะ
อย่างดีเลยนะคะ
ใครถ่ายแล้วก็
ถ่ายรูปกับลุง ค่ะสวยงามทั้งนั้นเลยนะ
ลูกละ 100 นะครับลูกละ100
โอ้โรงทานเยอะมากเลยนะคะ
ถ่ายแล้วลูกละ100 บาทเข้ากอง้กฐินนะ
โอ ไม่ธรรมดานะคะ ก็ โอ้ สวัสดีค่ะ เนาะบรรยากาศนะคะคนกำลังหลั่งไหลกันมาเต็มเลยนะคะ โรงทานไอศกรีมนะคะ ได้กันทุกคนนะคะ ชัดเจนอยู่บ่เนาะ ยูทูบของเรานะคะ กำลังถ่าย โอ้ นะคะ พี่ใหญ่ของเราก็ไม่ธรรมดานะคะหล่อเฟี้ยวเลยนะคะ โอ้ทั้งโรงทานทั้งอะไรนะคะ สวยมากเลย
เลขบัญชีวัดนะครับผมนะ
สวยๆงามๆนะคะ
เลขบัญชีวัดนะคุณผู้ชมนะ 02035793
ภาพชัดเนาะ
8156
ขอบคุณมากๆนะคะ
ออมสินนะครับธนาคารออมสินนะครับ
โอ้คนถ่ายรูปกับลุงกันเต็มเลยนะ
ต้องการเลขบัญชีให้พิมพ์เลข2กันเข้ามานะ ต้องการเลขบัญชีนะพิมพ์เลข2กันเข้ามานะฮะ
ยูทูบของเราก็ไม่ธรรมดา
วัดชัยมงคลนะครับผมวัดชัยมงคล
สวยหล่อสวยหล่อ
02035793
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
8156
โรงทานไอศครีมนะคะตรงนี้เนาะแจกนะคะแจกแล้ว
ออมสินนะครับผม
โอ้ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไอติมกินไหมกินไอติมไหม
โอ้ ยูทูบของเรานะคะ เพียบเลย มีโรงทานทุกโรงเลยนะคะ
ส้มตำแต่เช้าเลย
ป้าดลุงจะกินส้มตำแต่เช้าเลย
อ้าวลุงจะชิมส้มตำ
ขอโทษนะคะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ
อิ่มแล้วแหละธรรมดา
อ๋อป้าก็มาแล้วนะ
ส้มตำส้มตำส้มตำ
มาแล้วมาแล้ว
ส้มตำป้าแตนส้มตำ
ชอบนะคะส้มตำนะคะลุงโอ้โห
อ้าว